สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ความสำคัญของวันครูวิชชาธรรมกาย
สวัสดี ธรรมทายาททุกท่าน วันนี้เรามาศึกษากันเรื่องความสำคัญของวันครูธรรมกาย วันครูธรรมกายตรงกับ วันขึ้นสิบห้าค่ำวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกๆปี ถามว่าวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นมายังไงสำคัญอย่างไร คือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เนี่ย วันเพ็ญเดือนสิบนี่แหละเป็นวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรท่าน บรรลุธรรม เข้าถึงพระธรรมกาย ในวันนั้น ตอนเช้าท่านออกไปบิณฑบาต หลังจากบิณฑบาตฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็เข้าไปนั่งสมาธิอยู่ในโบสถ์ในเวลาประมาณสักแปดโมงเศษๆโดยตั้งใจว่าเออวันนี้เนี่ยจะนั่งจนถึงกลองเพลดัง ถ้ากลองเพลยังไม่ดังแล้วก็จะยังไม่ยอมลุก แปลก พอตั้งใจไปอย่างนี้ปั๊บนั่งรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันปวดมันเมื่อย นั่งนั่งไปผ่านไปชั่วโมงเนี่ยเหมือนกระดูกจะหลุดเป็นชิ้นๆปกติท่านเป็นนักปฏิบัติเนี่ยนั่งสมาธิที สองสาม ชั่วโมงในเรื่องธรรมดา แต่ทำไมวันนี้พอตั้งใจว่าจะนั่งจนถึงเพลจะไม่ขยับ ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมาแกล้งกันเลย เออมันปวดเมื่อยผิดกว่าปกติจนเกือบจะลุกก็หลายทีแต่ว่าพอนึกว่าเลยตั้งสัจจะไว้แล้วก็ไม่ยอมลุกจะปวดยังไงก็อดทน พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยพอใจแน่วแน่ปักดิ่งลงไปปั๊บเนี่ย ความปวดเมื่อยทุกขเวทนาก็ค่อยๆหายไป แล้วใจก็รวมหยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกัน อยู่ที่ศูนย์กลางกาย แล้วก็เห็นดวงสว่างขึ้นมาท่านก็แปลกใจว่าเอ๊ะ วันอื่นๆนั่งเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะปวดจะเมื่อยขนาดนี้วันนี้ทำไมพอตั้งสัจจะลงไปปั๊บเนี่ยความปวดเมื่อยมันทวีคูณ แต่เมื่อได้ตั้งสัจจะไปแล้วก็ไม่ยอมถอนถอยละใจดิ่งนิ่งสู้ลงไปเนี่ย พอใจแน่วแน่ลงไปอย่างนั้นปั๊บ ทุกขเวทนาก็ค่อยๆจางหายไป แล้วใจก็รวมหยุดเป็นจุดเดียวกันอยู่ที่ศูนย์กลางกาย เห็นเป็นดวงสว่าง ใส ขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่ติดตรึงแน่นอยู่ที่ศูนย์กลางกาย รู้สึกมีความสุขเกิดปีติขึ้นมาทั้งตัวเลยเนี่ย แล้วจังหวะนั้นเองก็พอดีเสียงกลองเพลก็ดังขึ้น ท่านไปฉันภัตตาหารเพลดวงใสก็นั่งมองดวงใสอยู่ตลอดเวลาลุกยืนเดินนั่งนอนก็ดูอยู่ตลอดเนี่ยรู้สึกเออวันนี้ฉันภัตตาหารมีรสเนี่ยมีความสุข คืนนั้นหลังจากลงปาฏิโมกข์ลงฟังพระปาฏิโมกข์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านก็ ไปนั่งในโบสถ์ พระอื่นเสร็จปาฏิโมกข์ท่านก็กลับกุฏิหมดแล้วก็เหลือท่านองค์เดียวก็ตั้งสัตยาธิษฐานเลยว่าคืนนี้นะ แม้เลือดเนื้อในตัวจะแห้งเหือดหายไปก็ตาม ถ้ายังไม่เห็นธรรม ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเห็นแล้วแล้วก็ ยอมตาย จะนั่งอยู่อย่างเงี้ย ไม่ยอมลุกขึ้นจากที่จนตลอดชีวิตเลย ตั้งสัจจะลงไปอย่างนี้จะต้องบรรลุธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบรรลุให้ได้ พอตั้งใจอย่างนั้นเริ่มเริ่มหลับตานึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะ ตามร่องหินเนี่ย มันจะมีมดขี้เนี่ย ขึ้นมาตามร่องหิน เพราะโบสถ์เป็นโบสถ์เก่า หินมันแตกแยกมี มีมันแยกจากกันมดมันจะขึ้นมาได้ ก็เลยจุ่มน้ำมันก๊าซกะว่าจะมาขีดวงรอบตัวไม่ให้มดขี้มันเข้ามากวนเพราะเจอน้ำมันก๊าซมดมันจะไม่เข้ามา ขีดไปได้ครึ่งวงนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะ เราเองเนี่ยขนาดว่า ตายยังยอมเลยยอมตายถ้าไม่บรรลุธรรมจะมากลัวอะไรกับมดขี้แค่นี้นึกอายใจตัวเองก็เลยหยุด ขีดน้ำมันก๊าซเอาละวันนี้ตายเป็นตายนั่งหลับตาลงไป ตั้งใจนั่งปฏิบัติไป ผ่านไปค่อนคืนใจก็รวมนิ่ง นั่งดูดวงใส สว่างที่ศูนย์กลางกายเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อเพราะที่เคยไปปฏิบัติกับสำนักครูบาอาจารย์ทั้งหลายมาก็ไม่มีใครเคยได้ประสบการณ์อย่างนี้ ก็นั่งดูไปอย่างนั้นน่ะ ในระหว่างนั้นเอง ก็มีเสียงดังขึ้นมาจากศูนย์กลางกายเนี่ยกลางดวงใสเนี่ย ว่า มัชฌิมาปฏิปทา แปลว่าเส้นทางสายกลางเลยนะ ท่านก็ดูตรงกลางดวงนิ่งๆเนี่ยเห็นตรงกลางดวงใสนั่นเนี่ยมีจุดสว่างเล็กๆตรงกลาง ที่สว่างยิ่งกว่าดวงเก่า ท่านก็ลองเอ๊ะงั้นลองดูกลางดวงใหม่ดูสิ เออบางทีเนี่ยอันนี้แหละคือมัชฌิมาปฏิปทาละมั้ง ใจก็มองนิ่งไปกลางดวงใหม่ ดวงใหม่เนี่ยก็ขยายใหญ่ขึ้นมาใสสว่างมากกว่าดวงเก่าดวงเก่าก็ขยายว่างหายไป แล้วพอมองไปกลางดวงใหม่อีกก็เห็นจุดเล็กๆใสๆสว่างกว่าเก่าอยู่กลางดวงใหม่ เอาใจมองเข้าไปตรงกลางลองดูสิมองตรงกลางตรงกลางเรื่อยไป บางทีนี้เป็นเส้นทางสายกลางในเชิงปฏิบัติดอกกระมัง พอดูไปกลางดวงก็เห็นดวงผุดขึ้นมาเป็นสายเหมือนน้ำพุเนี่ยนะผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเสร็จแล้วกลางดวงใสก็เห็นกายต่างๆไปตามลำดับ หกดวงเห็นกายหกดวงเห็นกายไล่เข้าไปจนสุดท้ายก็เห็นเป็น องค์พระปฏิมากรใสสว่างเกศดอกบัวตูมหกดวงเห็นกายหกดวงเห็นกายเห็นดวงผุดขึ้นมาเป็นสายแล้วเห็นกายภายในซ้อนไปตามลำดับลำดับเนี่ย สุดท้ายก็เข้าถึงพระธรรมกายเป็นพระปฏิมากรเกศดอกบัวตูมใสเป็นแก้วงามไม่มีที่ติ แล้วก็มีเสียงดังมาในความรู้สึกว่า ถูกต้องแล้ว โอ้โหความปิติซาบซ่านเกิดขึ้นทั้งตัวเลย ท่านรำพึงขึ้นในใจว่าโอ้ มันยากอย่างนี้นี่เองถึงได้ไม่เข้าถึงไม่บรรลุกัน ความเห็นความจำความคิดความรู้ต้องรวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน ต้องดับแล้วจึงเกิด เออถ้ายังไม่ดับก็ยังไม่เกิด ธรรมเนี่ยเป็นของลึกคัมภีร์โลจายังแปลว่าธรรมเป็นของลึกพ้นจากความตรึก คือถ้านั่งตรึกนึกคิดเอาแล้วก็มันไม่เข้าใจมันนึกไม่ออก มันต้องเอาความเห็นความจำความคิดความรู้มารวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน แล้วเมื่อดับจึงเกิด ขั้วต่ออยู่ตรงนี้ถ้ายังไม่ดับคือยังไม่เกิด คือยังไม่ดับความรู้สึกส่วนหยาบไปแล้วก็ของละเอียดภายในองค์พระ ธรรมะภายในก็จะยังไม่บังเกิดขึ้นนั่นเป็นอย่างนั้น ท่านก็นั่งตรึกทบทวน ให้หนักแน่นในธรรมยิ่งขึ้นเนี่ยอยู่ประมาณสามสิบนาทีแล้วก็เห็นเป็นภาพนิมิตภายในขึ้นมาเป็นภาพของวัดบางปลาขึ้นมา จึงมีความรู้ขึ้นมาว่าเออณที่วัดแห่งนั้นเนี่ยคงจะมีผู้ที่สามารถเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมตามไปได้ ท่านก็ตั้งใจปฏิบัติตลอดอีกเดือนเศษๆจนออกพรรษาทบทวนธรรมะแล้วก็เข้ากลางไปเรื่อยๆจนเห็นองค์พระที่ละเอียดลึกซึ้งมีความเชี่ยวชาญแตกฉานมากขึ้นตามลำดับลำดับลำดับเนี่ยไปรู้ไปเห็นในเป็นในธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอออกพรรษาแล้วท่านก็ไปที่วัดบางปลา สอนธรรมะที่นี่จนกระทั่งมีพระภิกษุที่สามารถปฏิบัติเข้าถึงธรรมกายตามท่านได้อีกสามรูปคือพระภิกษุสังวาน พระภิกษุแบนแล้วก็พระภิกษุอ่วม กับมีคฤหัสถ์ปฏิบัติจนเข้าถึงธรรมกายอีกสี่คน พอปฏิบัติจนเข้าถึงเริ่มชำนาญเชี่ยวชาญแล้วท่านก็พาพระภิกษุสังวานเนี่ยไปอยู่ที่วัดสองพี่น้องแล้วก็ไปสอนธรรมะที่นี่จนมีพระภิกษุหมก สามารถเข้าถึงธรรมกายตามไปอีกหนึ่งท่าน ซึ่งพระภิกษุหมกนี่แหละต่อมาภายหลังท่านส่งไปสอนธรรมะให้กับพระเดชพระคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือว่าที่มีนามเดิมว่าจันทร์สิริจันโทท่านมีชื่อเสียงมากนะ เป็นพระธรรมกถึกเอกในยุคนั้นเลยเนี่ยเป็นพระผู้ใหญ่ จนกระทั่งบรรลุเข้าถึงธรรมกายไปด้วย แล้วหลังจากนั้นท่านก็ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดประตูสารแล้วก็ไปอยู่ที่วัดพระเชตุพนตามลำดับ นี่ที่มาของวันครูธรรมกาย วันบรรลุธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่มากันอย่างนี้ วันเพ็ญเดือนสิบ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ นับถึงปี สองห้าห้าสาม ปีนี้เนี่ยก็ผ่านมาได้เท่ากับ เก้าสิบสาม ปีพอดี กว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านจะบรรลุธรรมเลยเรียกว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน โดยที่ท่านได้สั่งสมบุญบารมีมาอย่างยาวนานนับประมาณไม่ได้นะ ถามว่าวันครูธรรมกายสำคัญยังไง เราลองนึกดูก็แล้วกันว่า ถ้าหาก ไม่มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ ไม่มีวันครูธรรมกายวันนี้เนี่ยท่านไม่ได้บรรลุธรรม โลกจะเป็นยังไง เราก็จะรู้พระพุทธศาสนาในตัวหนังสือ แต่ว่าไม่ทราบว่าจะปฏิบัติจนกระทั่ง บรรลุธรรมได้อย่างไร พอไม่บรรลุธรรมอย่างนั้นปั๊บความเชื่อมั่น ในการจะปราบกิเลสในตัวให้หมดในการจะมุ่งพระนิพพานให้สมกับที่ว่าพระภิกษุทุกรูปเราจำได้ใช่ไหมเอ่ยจะบวชเนี่ยต้องเปล่งวาจาในพิธีอุปสมบทเนี่ยว่า สัพพทุกขนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ แปลว่าข้าพเจ้าขอออกบวชเพื่อสลัดกองทุกข์และทำพระนิพพานให้แจ้ง ต้องเปล่งวาจานี้ถึงหกครั้งนะเพราะนี่คือเป้าหมายที่แท้จริงในการบวช แต่ถามว่า พระของเราจริงๆเนี่ยที่บวชแล้วตั้งใจจะมุ่งนิพพานจริงๆเนี่ยมีสักกี่รูป บางทียังไม่มั่นใจเลยนะว่าเอ๊ะ พระนิพพานมีจริงหรือเปล่ามันเป็นยังไงกันนะ พอไม่บรรลุธรรมเนี่ยความเชื่อมั่น ในการจะมุ่งพระนิพพานตามเป้าหมายของการบวชมันก็หย่อนลง ถ้าพระเป็นอย่างนี้เนี่ยโยมไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะเป็นยังไง ญาติโยมเองก็เออไปทำบุญก็แล้วกันยังไงก็ได้บุญนะแต่ว่าชาวพุทธที่จะมุ่งเป้าไปนิพพานซึ่งเป็นเป้าหมายปลายทางที่แท้จริงเนี่ย เหลืออยู่นิดเดียว นั่นคือภาวะที่เป็นไปโดยทั่วไป แต่พอพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านทุ่มชีวิตสละชีวิตปฏิบัติจนเข้าถึงพระธรรมกาย ไปรู้ไปเห็นจริงๆพระนิพพานเป็นยังไง เส้นทางการปฏิบัติจนบรรลุธรรมเข้าถึงพระธรรมกายเป็นอย่างไรพอชัดเจนอย่างนี้ปั๊บเนี่ย แล้วถ่ายทอดไปสู่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ทุกคนเนี่ยคือตั้งเป้าหมายจะไปนิพพานกันเป็นทิวแถวตามมาเลย เท่ากับว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านไปรื้อฟื้น วิธีการปฏิบัติ ตามเส้นทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาให้บรรลุพระธรรมกาย แล้วเป็นเส้นทางที่จะปราบกิเลสในตัวให้หมดแล้วเข้าพระนิพพาน ทุกคนสามารถปฏิบัติได้เข้าถึงได้ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือคฤหัสถ์ก็ตาม ไปเป็นพยานในพระพุทธศาสนาได้ว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นน่ะเป็นของจริง เข้าถึงได้จริงบรรลุได้จริง ทุกอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวิชชาสามอภิญญาหกเป็นของมีจริงนะนรกสวรรค์มีจริง เป็นพยานยืนยันความถูกต้องในธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ได้อย่างนี้เนี่ย เมื่อผู้ปฏิบัติบรรลุเข้าถึงการพูดจาก็อาจหาญสามารถสอนธรรมะให้กับญาติโยมได้อย่าง มีพลัง ทำให้ญาติโยมทั้งหลาย ก็มีกำลังใจในการปฏิบัติธรรม แล้วก็สามารถปฏิบัติเข้าถึงบรรลุได้เป็นทิวแถวมากมาย ต่างเป็นพยานยืนในพระพุทธศาสนายืนยันในความถูกต้อง ซึ่งกันและกัน แล้วทำให้ผู้อื่นเกิดความเชื่อมั่น นี้คือรากฐานแห่งความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบัน วันครูธรรมกายจึงสำคัญมากๆเลย ถ้าไม่มีวันนี้นะ ไม่มีพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ย ป่านนี้เรายังงมโข่งที่ไหนก็ไม่รู้ จะเชื่อเรื่องบุญบาปแค่ไหนก็ไม่รู้ เหมือนชาวพุทธทั่วไปบางทีก็นึกสวรรค์ในอกนรกในใจบุญบาปเหรอ สงสัยเอาไว้ขู่ นรกสวรรค์เอาไว้ขู่ให้คนไม่กล้าทำบาป ให้คนอยากจะทำความดี ไม่จริงหรอกมั้ง แม้แต่เป็นคนพุทธจำนวนไม่น้อยก็ยังคิดอย่างนี้ แต่เพราะมีวันครูธรรมกายหลวงปู่ท่านประกาศปั้งยืนยันว่าธรรมะพุทธเจ้าของจริง นรกสวรรค์มีจริง พระนิพพานมีจริง ตั้งใจปฏิบัติแล้วเนี่ยเข้าถึงได้จริง อยากจะเข้าถึงไหมล่ะ มาปฏิบัติสิ จะเข้าถึงได้ ไปบรรลุไปเห็นได้ ด้วยตัวของเราเอง มีใครในโลก ที่สามารถยืนยันให้เราเองได้อย่างนี้ เพราะมีพระเดชพระคุณหลวงปู่จึงมีผู้เข้าถึงแล้วก็สามารถปฏิบัติได้ ตามที่ท่านเองได้แนะนำเอาไว้เนี่ยมากมายมหาศาล พระพุทธศาสนาจึงได้พลิกฟื้นขึ้นมาในยุคปัจจุบัน แก่นพระพุทธศาสนาจึงกลับมาสู่โลก ถ้าไม่มีแก่นตรงนี้นะ ไม่มีผู้ที่สามารถปฏิบัติเข้าถึงได้ เป็นพยานยืนยันให้เราเองได้ อย่างหนักแน่นชัดเจนอย่างนี้เนี่ย ทั่วไปเราก็จะเรียนรู้พุทธศาสนาแต่เพียงในตำราในคัมภีร์ รู้แค่ตัวหนังสือ แต่ความเชื่อมั่นจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อได้ปฏิบัติจนบรรลุและเข้าถึง งั้นวันครูธรรมกายจึงสำคัญมาก พวกเราทั้งหลายจึงพร้อมเพรียงกันว่าระลึกนึกถึง พระคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่ แล้วในวันนี้เนี่ยเราก็จะปฏิบัติบูชา แด่ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ด้วยการตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติธรรม สละชีวิตเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แบบเดียวกับที่หลวงปู่ท่านได้ทำในวันที่ท่านเข้าถึงพระธรรมกาย ก็ให้พวกเราทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของวันนี้ แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติฝึกฝนตนเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ จึงจะคุ้มกับที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสละชีวิตจนกระทั่งบรรลุธรรม แล้วเมตตา มาถ่ายทอดสอนให้กับพวกเราทุกทุกคน